ปิดหม้อปิดปิดปิดหม้อ
ทำอะไรอะเธอ
เอาเส้นมาผัดเลย
เอาทำไมอะ
มันไม่เหลือ
เรียบร้อยค่ะ นี่จะกินโบโลน่าแบบเน้นๆเลย โห
อืม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแก้มกี้ Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ทุกคนวันนี้นะคะก็คือตื่นมาแล้วแบบอาบน้ำอะไรแล้วแล้วก็มีความหิวข้าวเอาตรงสี่โมงเย็นคือยังไม่ได้กินข้าวเลยเธอไม่ดูแลอะไรสักอย่างทุกคนวันนี้เดี๋ยวแก้มก็เลยบอกตรงๆก็ได้คือรอบที่แล้วอ่ะมึงให้กูเป็นคนใช้กูแล้วใช่มึงนะ
อย่าพูดมึงพูดกู
อ่าโอเค
เด็กๆดูเยอะ
อ่าโอเคโอเคโอเคเธอให้เขาเป็นคนใช้เธอแล้วใช่ป่ะล่ะเมื่อวานอ่ะเอ้ยรอบที่แล้วอ่ะใช่ป่ะ
อืม อืมอืม
<laughs> มึงเป็นอะไรวะ ทีเนี้ยนะคะก็เลยแก้มก็เลยขอบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเขาจะให้เธอทำแบบเขาแบบเดิมอ่ะมันก็แบบ
เป็นไร
ในที่เราทำหน้าอย่างนี้ดิ มาแบบแบบหน้าเดี๋ยวกูจะนับหนึ่งสองสามแบบหนึ่งหนึ่งสองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำ
เดี๋ยวแล้วทำไมกูต้องทำวะเนี่ย
เอาดีดีทำหน้าสุดที่ทำได้นะหนึ่งพร้อมกันนะสองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำเธออย่าเพิ่งเอาหน้าดีๆก่อนหนึ่งสองเฮ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งทำ
รู้แหละ
<laughs>
อืม
ทำไมอ่ะ
อืม
กูบอกอย่าเพิ่งทำได้
แม่งด่ากูตั้งนาน
อ่ะทุกคนมาก่อนก็คือวันนี้นะคะเดี๋ยวแก้มจะให้รูบี้ทำอาหารให้แก้มทานนะคะจริงๆตอนนี้ในบ้านเนี่ยแหล่งน้ำบุญยืนไม่อยู่ไม่มีคนอยู่บ้านทีนี้ก็เลยแบบจริงๆจะสั่งไลน์แมนแต่ก็เรียกแก๊ปมาหลายวันจนแบบเบื่อแล้วว่าช่วงที่แบบโควิดใช่ไหมก็เลยจะทำกินเองครั้งแรกจะไปเปิดค้นของจากในตู้เย็นนี่แหละว่ามีอะไรเหลือบ้างมึงทำอาหารให้กูกินวันนี้
ก็คือในตู้เย็นเนี่ยมันเหลืออะไรส่วนใหญ่ก็หยิบมาทำได้หมดแล้วก็อร่อยด้วย
จริงเหรอ เป็นของที่เหลือวันละสามสี่วันปะ
ก็ยังไม่หมดอายุดิเราเอามารีมิกมัน
รู้ได้ไงอะ รีมิกอะไร reuse
ไม่ใช่ reuse
รีอะไร
รีมิกกันไง
รีมิกไม่ใช่รีมิกก็คือเพลง
reuse คือมันต้องใช้ไปแล้ว
แล้วรีไซเคิลอะ ฮะ ตอบดี
มันต้องใช้ศัพท์ให้ถูกเดี๋ยวน้องๆเอาไปใช้ผิดๆ
ไอ้หมูยออยู่ไหนเนี่ย
นั่นไง
ไหนไปเรียกมาดิ
ย่อลูกงอนอะไรป๊าป๊า
ไม่ทำหน้างั้นนะ ไหนขอดูตู้เย็นหน่อยเธอเขารู้หมดแม่ชื่ออะไรน่ะ
ดูหมูยอตอนหนุ่มๆดินี่
ใช่หมูยอเหรอ
ใช่หน้าดำมากเลย
โอ้ ทำไมมาอยู่ตรงนี้อะ ฮะไปดูดิมีนี่ด้วยหมายอ เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้มาก่อนเลยหนึ่งกลุ่มเมื่อเมื่อไหร่แล้วนะ <laughs> กินได้ไหมถามแม่ก่อนนี่นะคะแล้วก็ทุกคนจะบอกว่าอันนี้เป็นโบโลน่าที่แก้มกินประจำบ่อยมากเห็นว่าจะสังเกตว่าแบบตุนมาเยอะมากอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะค้างปีแล้วนั้นแหละคัดคลักแบบ คลัก มันแกกเลยอะ
อืม
เขาไม่ให้ยอมไม่ใช่หรอลืมเหรอ
ลืม
จบละผ่าเข่ามานั่งเลยทีเดียวเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงแกลกปะ ค่ะ
โอ๊ย
อันนี้คือแรมเปียง
อันนี้น้ำจิ้มหม่าล่า
มันนานแล้วว่าไว้ก่อน อันนี้องุ่นพวงมาลัยก็ต้อง <laughs> คือตู้เย็นมึงเป็นไรป่าวะ อันนี้อะไรเนี่ยทุเรียนเมื่อประมาณสามชาติที่แล้ว
มาเอาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก่อน อันนี้นะคะจะเป็นโบโลน่าแบรนด์
ก็เอามาทั้งสองแบบเลย
บี เค พี นะคะ จะเป็นโบโลน่าอันนี้เป็นโบโลน่าเนื้อโคขุนเลยนะ เธอรู้ปะเนี่ยมันเป็นเนื้อที่เขากินบ่อยๆอ่ะ อันนี้จะมีแบบพริกนะคะ อันนี้แบบไม่พริก เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรได้อีกบ้าง อ่ะ
อันนี้คือโบโลน่าเนื้อนะ
ใช่
เลยมีอันนี้คือไม่ใช่หมูแน่อันนี้คืออิสลามกินได้
จริงเหรอ
ใช่
อันนี้คือโลโก้ของอิสลามเหรอ
ใช่
ไหนดูดิ
คือเขาการันตีว่าไม่ใช่หมูเป็นบีฟ
อืม อ๋อเนี่ย อร่อยได้มาตรฐานฮาลาล เออ เนี่ย บีฟ เรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ มีเป็น อันนี้น่าจะเป็นเครื่องยำเมื่อเมื่อไหร่ไม่รู้เมื่อไหร่ แล้วก็มีไข่เนาะทำเอาเอาไข่มาทำเออ
แล้วก็มาม่า
มีมาม่าอีก แล้วก็มีโบโลน่านะคะ อันนี้เป็นที่บอกไปเนาะ เป็นโบโลน่าเนื้อ บี เค พี จะบอกว่าถูกมาก สามสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้คือหาซื้อตามเซเว่นได้ทุกสาขาเลยนะ จำหน้าตาเขาไว้นะคะ มันเป็นโบโลน่าเนื้อสำหรับคนชอบกินเนื้อสำหรับคนไม่กินหมูหรือว่าอยากกินเนื้อโคขุนแบบเหมือนกินเนื้อสดๆจริงๆอะไรเงี้ย ก็คืออันนี้เลย เป็นแบบเหมือนเนื้อจริงๆเลย อ่ะไปพร้อม อ่ะต่อไปนะคะ นี่เราก็ใส่เครื่องเคียงที่เราได้มาเมื่อกี้หมดแล้ว ใส่จานเรียบร้อย ไข่เอามาเพิ่มเอามาเพิ่มอีกสามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำมาม่าด้วยหนึ่ง เริ่มแรกถ้าจะทำอะไรเมนูอะไรแรก ไม่แต่เขาช่วยทำเราต้องเราต้องทำกันสองคนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
เธออยู่เฉยๆเขาจัดการเอง
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เสร็จช่วยทำ
เมนูแรกอันนี้เธอทำยำง่าย
อ่ะได้ทำไมวะเนี่ยกู
ๆ
งั้นเอาเอาหน้าไปเวฟก่อน
ลวกหรือเปล่า
ก็มันเวฟก็ได้ลวกก็ได้ได้หมดอ่ะโหร้อนมากรูบี้เขาว่าเอาเงินอะที่จะซื้อรถมาซ่อมครัวไหม
ฮัลโหล ต้องทำไม
มันร้อน
มึงไม่เคยเข้าครัวเอาไป
อ่ะพูดดังๆหน่อยฮะต้องทำอะไรขั้นแรกต้องพูดดังๆไม่งั้นไม่ได้ยิน
ต้มน้ำ ต้มน้ อ้าวก็หมอพูดดังๆ
ขั้นแรกนะคะ ก็คือเราจะต้มน้ำ
แล้วก็เตรียมโบโลน่า อันนี้โบโลน่าเราจะใส่ทั้งพริกแล้วก็ไม่พริก
อ่ะเร็วเอามีดมาเดี๋ยวเขาทำเองเอามีดมาเดี๋ยวเขาหั่นเอง
ยังหาเขียงไม่เจอ
เธอโอ้ยดูดิก้มลงมา
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นหนู
อ่ะเอาเขียงมาเขาทำเองเธอเร็วตักจะได้กินไหมเนี่ยเขาขอเริ่มก่อน
อ่ะอันดับแรกนะคะก็หั่นเพื่อเอามาลวกก่อนจะบอกว่ากลิ่นแบบกลิ่นเนื้อเลยนะคะแบบอร่อยมากๆนะแบรนด์นี้นี่นะคะ ให้ดูแบบเนื้อก็คือแบบมีความเป็นชิ้นเนื้อเลย พริกเป็นพริกเลยนะคะนี่นะคะพอเสร็จแล้วก็เอาขึ้นเลย ทำอะไรต่อ
ต้มเส้น
ไปทั้งแผ่นเลยหมายถึงว่าเนี่ยต้องหั่นปะใส่มาม่า
โบโลน่าก็แล้วแต่เราให้เดี๋ยวหั่นนี่ก่อนแล้วกันอ่ะ
เอามีดมีด เขาทำเอง
อ๋อเธอจะหั่นให้เหรอ
ใช่หั่นก่อนนะครับเอายังไงดีหั่นแบบไหน
หั่นให้มันน่ากินอ่ะเป็นปะเนี่ย
พูดไปสิพูดมา
ก็ลองคิดดูดิออกแบบมาดิ
ก็เป็นลูกเต๋า
ฮะ
ลูกเต๋า
เออ
นี่ศิลปะเป็นเลิศ
เละหมด
ไม่เละไม่เละสวยอยู่เรียบร้อยค่ะโบโลน่าพร้อมเสิร์ฟค่ อืม
นี้ต้มน้ำจนเดือดพอต้มเส้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็แล้วแต่ความชอบจะเอานิ่มหรือเอาแข็งแต่แนะนำว่าเอาเกือบนิ่มเพราะเดี๋ยวมันต้องไปผัดอีก
อืม อืม อ่ะ
แล้วก็เทน้ำออก
ไลน์แมนไหมหรือแกร็บไหมจุกทำไรอ่ะเธอ
เอาเส้นมาพักไว้
เอาทำไมอ่ะ
มันเหนื่อยมั้งอีก
ฮะ
มันเหนื่อยมั้ง แล้วก็พักใส่น้ำมันแล้วก็น้ำมันเดือดใส่น้ำมันพอประมาณ
อืม
ถ้าอยากแฉะมากก็ใส่เยอะพอน้ำมันเดือดปุ๊บเราก็ใส่อันนี้ลงไป
อืม
ฟุ่มเข้าไปเลยแต่ว่าสูตรลับจะอยู่ตรงนี้คือผงๆเนี่ยเอาไว้ใส่ตอนหลัง
เออ ทำไมอ่ะ
แล้วพอตอนกินกับนุ่มๆแล้วมีกรอบๆด้วย อืมอร่อย อันนี้เดือดละเดือดมากๆควันขึ้น
อ่ะเออควันขึ้นจริง
มันเดือดไปเดี๋ยวเส้นมันไหม้เอาพอประมาณทำอะไรรู้จักพอประมาณ
เออเมื่อไหร่จะได้กินวันเนี้ย
ใส่เข้าไป
เฮ้ยไข่อ่ะ
ไข่ใส่ทีหลัง แล้วรีบใส่ไข่ทันที
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ปิดหม้อปิดปิดปิดหม้อ ไอ้สัตว์พังหมดแล้ว
โอ้ยน่ากินมาก
เดี๋ยวเราเรารีบยีเห็นป่ะเรารีบยี
เออเอออร่อยอร่อย
ยีไปเรื่อยคือตอนนี้เอาขึ้นได้แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราต้องการความแห้งมันมากน้อยแค่ไหน
ไม่เอาอ่ะเขาชอบแบบนี้
ส่วนโบโลน่าเนี่ยมันสุกของมันอยู่แล้วดูดิเห็นป่ะ
เขาเห็นเอ้ยเราอย่าโดนหน้ากู
ดูดิ นี่จบนี่คือเสร็จแล้วปิดเลยปิดได้เลยปิดแก๊สได้เลย
ปิดปิดปิด ปิดเลยเออ
โอ้ดูเราก็
แล้วอะไรน่ะอันนี้คืออะไรอันเนี้ยเขาน้ำตาลไว้ทำอะไรแบ่งใคร
แคสเปอร์ของแคสเปอร์
เขาแฮปเปอร์ไปว่าอะไร
ชื่อหนูที่บ้านชื่อหนูที่บ้าน
เลี้ยง
ดึกดึกมาแล้วไอ้สัส
เลี้ยงด้วยเหรอ
ใช่คือมันคือแบบคือแม่แม่ต้องทำแกล้งทำหกตลอดเลย
อืมเพราะ
เพราะเดี๋ยวแบบแคสเปอร์จะได้กินไง
บ้านมันสกปรกอะเนี่ย
อ่ะส่วนพ่อก็เลี้ยงอยู่อีกห้องนึง
พอเลี้ยงอะไรแมงสาบ
ใช่ปีเตอร์
มึงบ้านมึงโอเคปะวะ
มึงคิดว่าเขาจะโอเคไหมเขามาดูคลิปเนี้ย นี่ใส่ปุ๊บเวลาคนไม่ต้องยีแล้วอย่างนี้เราผัดเอาอย่างนี้แต่เมื่อกี้ที่มีไข่เพราะมันต้องยีเพื่อให้ไข่มันทั่วกระทะ
แล้วเขาใส่ลงไปเนี่ยมันจะได้กลิ่นหอมแบบพริกเผาพริกเผาของมาม่า
อ่ะเมื่อไหร่เสร็จเมนูมาม่ากูผ่าไปประมาณชั่วโมงนึงอีเมนูอื่นไม่ต้องทำแล้วมั้ง
คือแม่งอร่อยสัสๆกูทำอ่ะกูบอกได้แค่นี้
อ่ะใส่จานสวยๆหน่อยโอ้โหน่ากินมากเมนูนี้ก็คือสิ้นคิดสุดเลยสุด
แล้วก็นี่ อันนี้
ใครบอกให้มึงโรยอะไม่เห็นอยากกินเลย
อันนี้คือที่เด็ดที่สุดเลย
ไอ้
กินก่อน
คือเพิ่งผ่านไปแค่เมนูแรกบอกตรงๆว่าเหนื่อยมากไปเมนูที่สองก่อนทำยำจะกินแบบหั่นหรือจะกินแบบทั้งแผ่น
กินแบบครึ่งครึ่งครึ่ง
สี่เหลี่ยมเนาะสี่เหลี่ยมขอชิมก่อนนะครับผม อืมอร่อยมากให้ชิม เป็นไง
อร่อย
อืม
อาหารเป็นสี่เหลี่ยม
นี่นะคะถ้าหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะทำให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นอ่ะเรียบร้อย
เสร็จแล้วก็เอานี้ออกก่อนเพราะว่าเราคลุกน้ำยำตรงนี้ก่อน
ใครบอก ก็ใส่พริกลงไป ก็ผักที่เขามี
เฮ้ยเดี๋ยวดิผักทีหลังต้องปรุงรสให้ให้เสร็จก่อนอ่าแล้วคลุกแล้วก็ชิมน้ำ เละขนาดนี้ฮะไม่ซื้อร้านอีกแล้ว
ได้แล้วเอาผักลงไปเลยจ้ะ ก็ตามด้วยบองโบโลน่า เวลาคลุกก็คืออย่าอย่าคลุกให้มันเละนะเพราะเดี๋ยวโบโลน่าไม่อร่อยถั่วนิดนึง ไง
อือหือ อือเปรี้ยวปากเลยอยากกิน
ผักก็มีผักกาดผักกระเฉด
อืม
ขึ้นช่ายหัวหอมแดง
โชคดีมากที่แบบมีมีเครื่องเคียงในตู้เย็นไม่งั้นก็คือชิบหายจ้ะอืมเสร็จไปอีกสอง เมนูสุดท้ายนะคะเราก็จะเอาส่วนที่เราเหลือจากไอ้ที่เราหั่นเมื่อกี้เราจะสับให้แบบละเอียดทีนี้ก็เจียวกับไข่นี่เป็นกระทะเรียบร้อย
สำหรับน้องๆหนูๆที่ทำตามนะครับถ้าเพิ่งล้างกระทะเนี่ยอย่าเพิ่งใส่น้ำมันเดี๋ยวมันจะกระเด็น
ค่ะ อ่าทีนี้ต้องเช็ดให้น้ำให้แห้ง
ต้องให้ ต้องให้น้ำมันแห้งก่อน
ก็ตอกไข่ลงไปเลย อันนี้เอาไข่เจียวนะคะไข่เจียวโบโลน่า อ่าทีนี้อันนี้เราก็หั่นให้ละเอียด อ่าใช้ได้ว่ะ ก็เอาลงไปทีนี้ก็ไปปรุงรสให้เสร็จให้สุกนะให้อร่อยใส่น้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลา พอไหม
อ๋อมันใส่ไอ้นี่
พอพอ
ใช่
นี่ พริกพริกมา
น้ำมันลงไปเลยค่ะไข่เจียวโบโลน่า อ้าวไม่ปรุงเลยน้ำมันยังไม่เดือด เออจบแล้ว
แล้วน้ำมันก็เยอะไปด้วย
เออโอ้พังเลย
ไม่ใช่ปัญหากูจบเชฟมา
อืมไข่กูเละหมด
ไปกลับไข่เจียว
อ่ากับไข่เจียวเลยจ้ะ อืมเฟล จบอืมเละหมดแล้วพอแล้วไปใส่จาน ต่อมานะคะเราก็จะมาคดข้าวกันนะคะเธอกินข้าวไหมเอาช้อนมานี่ไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยเละเลยค่ะก็คือตามสเปคที่เราที่เราตั้งใจกันมาก็คือเละนะคะตักข้าวพร้อมกิน พร้อมค่ะนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะเมนูของเราวันนี้ก็คือเป็นมาม่าผัดโบโลน่านะคะยำโบโลน่านะคะนี่โอ้ยน่ากินมากและข้าวไข่เจียวโบโลน่าและข้าวสวยและข้าวสวย นี่นะคะหลังจากที่เราทำกับข้าวกันเองก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาม่าผัดโบโลน่าชิมก่อนขออนุญาตชิมนะคะ อืมอร่อย
เป็นไง อืม
ใช้ได้ คือโบโลน่ามันจะมีความเหมือนกินกับเนื้อ รสชาติดีมาก สูตรลับของคนไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรกิน
อร่อยจริงๆนะ
อืมหยำหยำ
ไข่เจียว
อืม อร่อยปะ
อร่อย
ชมเองด้วย โอ้โห เลิศจริงๆ นี่จะกินโบโลน่าแบบเน้นๆเลย อืม อืม ถือว่าเก่งมากทำกับข้าวกินเอง ยำยำกินยำต่อ แต่ยำเขาว่าแอบใหญ่ไปหน่อยว่ะกินไม่อันแอบใหญ่ไปหน่อย
ไม่ยำมาถูกแล้วกินชิ้นประมาณนี้เล็กไปมันกินเผ็ดไม่อร่อย
อืมอร่อยเฮ้ยเก่งว่ะตั้งใจอ่ะ นี่นะคะ แผ่นใหญ่ๆไปเลยอย่างงี้ หอมมากอ่ะ คือมันจะมีความหอมแบบหอมพริกเผา หอมไข่เจียวที่แบบอมน้ำมันนิดๆ แล้วก็โบโลน่าที่เหมือนมีความพริกหน่อยๆ ลมเข้าไปปุ๊บ อือหือ อุ๊ยไข่เจียวอร่อยว่ะสมความรอคอยตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรกินแล้ววันนี้ ใช่โบโลน่าเน้นๆเลยนะครับคำนี้
อืม
อืม อร่อยมาก คืออธิบายให้ฟังคือมาม่าเขาจะมีความแบบเครื่องแบบเครื่องต้มยำนิดๆอ่ะ มีความโบโลน่าพริกหน่อยๆ พอมารวมๆกันแล้วแบบพอดีไม่เผ็ดเลย
ก็ทำให้ลูกไปกินโรงเรียนตอนเช้า อืม
<laughs> ไอ้หมูยอเหรอเฮ้ยมันไปไหนอ่ะ
ใช่ อืมน่าดิ
ไปหามาเลย โอ้ทุกคน เชื่อไหมว่าเมื่อกี้เรานั่งกินกันเราก็ลืม ลืมไปเลยว่าไอ้หมูยอไปไหน
ดูหน้าดิ
หลับอยู่ด้านบ
<laughs> หน้าก็รู้ว่าเพิ่งตื่น
น ใกล้ๆเดียวไปใกล้ๆดิ
อืมทำไมอะลูก
โอ้ยโอ้ยไม่ต้องร้องค่ะไม่ต้องร้อง
ว่าจะปลุกมาทำไมอะ
อืม อืมตอนตกใจหนูหายไปไหนอ่ะ
นอนข้างบนอยากเหนียว
อื มได้ดิโอ้ได้ดิโอ้
อ๋อ
โอ้ อ่ะกินต่อไปเอาหมามาแล้วกินต่อ อย่าลืมนะคะ ไปซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ใครมาลองทำเมนูตามกันแล้ว แล้วก็อย่าลืมแท็กมาอินสตาแกรมด้วยนะ มาบอกหน่อยว่าไปซื้อตามแล้วก็ไปทำตามมาแล้วด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเออ อร่อยเหมือนกันไหมตอนนี้แก้มอิ่มแล้วพักก่อน
โบโลน่าเหมือนกินเนื้อ
อะรสชาติเหมือนเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืมแต่มันก็ยังมีความเป็นโบโลน่านะแต่มันไม่เป็นรสเนื้อจริง
อืม เธอกินไม่เสร็จอีกเหรอโอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ยกินข้าวหมดเลยเหรอ
ๆอืม
ทำไมอ่ะเพราะตัวเองทำเองอะดิ โหจะหมดหมดทุกอย่างเลยเหรอ หืม
อืม
โห
อืม
ไม่หิวมาจากไหน อ่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมานะคะใครอยากให้เราเนี่ยมาเข้าครัวทำอาหารทำกับข้าวกันอีกนะคะ ก็บอกกันได้นะคะ อันนี้มาแบบไม่มีแม่เราก็จะมีความแบบงงๆว่าเอ๊ะใส่อะไรก่อนดีนู่นนี่นั่นเนาะสวัสดีพี่ๆก่อนเดี๋ยวหอมหมูยอโชว์ทีนึง อุ้ยดูดิดูดิ โอ้ โอ้ยแม่ โอ้ย
โอ้ยบ่นไง
ทำไมไม่อ้อนพ่อหน่อยอ้อนพ่อมั่งสิอ้อนพ่อมั่ง
บ่น ไม่อ่อนไม่อ่อน
อ่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูกันนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะวันนี้มาทำกับข้าวแบบเรียวๆโอ้ย้
ไหนตรงนี้ครับไหนตรงนี้โอ ไม่ลูก
เป็นไรอ่ะ
บ้าขอโทษบ้าขอโทษ
เหมือนเป็นไรอ่ะวันนี้มันงอแงมันหงุดหงิดอ่ะ
มาเพิ่งตื่นเลย
หนูน่าหนูนี่ acting เนี่ย acting เนี่ยวันนี้ต้องลาแล้วนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้า
บาย
อืมโอ้ ง่วงจริงๆง่วงจริงๆบ๊ายบาย